สวัสดีครับ ผมอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีในช่วงที่บริหารใช้เวลาอยู่ที่นี่ สิบ ปี ก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำโรงเรียนดีๆให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ วันที่ผมมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมีเด็กประมาณ สามร้อย คน วันที่ผมเกษียณอายุราชการไปเนี่ยมีเด็กประมาณ สามพัน กว่าคน เรามีนักเรียนเพิ่มขึ้น สิบ เท่า ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์กับแวดวงในวงการโรงเรียน ในขณะที่โรงเรียนอื่นมีนักเรียนลดน้อยลง วันนี้เรามีท่านผู้อำนวยการท่านที่สองมารับหน้าที่ ซึ่งผมกับท่านผู้อำนวยการท่านใหม่ คือท่านผู้อำนวยการสรายุทธรัตนปัญญาก็เป็นผู้ที่มีความคุ้นเคยและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมานานนะครับ ผมก็เป็นคนที่มั่นใจและก็เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านผู้อำนวยการคนใหม่ที่จะขับเคลื่อนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีต่อจากผมไปได้อย่างมีคุณภาพ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ปกครองมั่นใจ และเชื่อใจโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีคือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ทฤษฎีพหุปัญญาเป็นฐานคือมองเด็กทุกคนเป็นอัจฉริยะหมดนะครับ การมองเด็กทุกคนมีคุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญในความถนัดของเด็กที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ผู้ปกครองพึงพอใจ ห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่เน้น ให้เด็กมีทักษะจริงในการทำงาน เช่นห้องประกอบอาหารในการเรียนคหกรรม ห้องถ่ายทำภาพยนตร์ ห้องดนตรี แม้แต่อาชีพบาร์เบอร์ ก็ถือว่าเป็นทักษะชีวิตที่จะต้องเอาไปใช้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำสิ่งเหล่านี้ได้เป็นรูปธรรม เรามีการแข่งขันทักษะทางวิชาการหลายกลุ่มสาระวิชา ใน สาม ปีสุดท้ายที่ผมบริหารอยู่เนี่ยเด็กโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีได้เหรียญทองรวมเป็นลำดับที่หนึ่งของเขตพื้นที่ทั้งๆที่มีโรงเรียนมีชื่อเสียงอยู่มากมายในในกลุ่มโรงเรียนเราใน หกสิบเจ็ด โรง อันนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าในปริมาณที่เรามีเด็กนักเรียนอยู่ สามพัน กว่าคนเนี่ยเรามีคุณภาพควบคู่ไปด้วย ก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งเหล่านี้คือเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของครูบาอาจารย์ของผู้ปกครอง ซึ่งเข้ามามีส่วนขึ้นช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนโรงเรียนตลอดทั้งชุมชนต่างๆ คุณภาพครูผู้สอนเนี่ยตลอดเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นครูโรงเรียนนี้มีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจเข้าใจนักเรียนแล้วก็อยู่กับนักเรียนแบบพี่น้องแบบครูอาจารย์ผสมผสานกันสุขทุกข์แล้วก็เด็กขัดข้องอะไรครูที่นี่มีน้ำใจไมตรีมากนะครับทั้งกับเด็กนักเรียนทั้งกับเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นจุดแข็งของครูที่นี่ก็ทำให้โรงเรียนมีส่วนประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เรามีครูที่มีผลงานทางวิชาการ ในระดับประเทศนะครับเรามีครูที่มีโอกาสไปพัฒนาวิชาของตัวเองในต่างประเทศคุณภาพครูเนี่ยต้องเกิดจากการ พัฒนาที่โรงเรียนสนับสนุนส่งเสริมอย่างเต็มที่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมครูนะครับไม่ว่าจะเป็นไปเรียนต่อต่างประเทศในระยะสั้นระยะกลางระยะยาว เรามีโครงการที่ให้ครูไปพัฒนาครูเหล่านี้เมื่อเมื่อออกไป เห็นประสบการณ์ดีๆในต่างประเทศก็กลับเข้ามาพัฒนาโรงเรียนเราในด้านต่างๆได้อย่างดีนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูที่นี่แตกต่างจากครูที่อื่นคือว่าครูเรามีผลงานวิจัยเรารวบรวมผลงานของครูที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอนจริงอย่างมีคุณภาพเป็นงานวิจัยไปประกวดแข่งขันแล้วก็ไปนำเสนอ ในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยได้รับรางวัลมาหนังสือเล่มนี้เราใช้ชื่อว่างานวิจัยคุณภาพสวนกุหลาบธนบุรี โรงเรียนดีของประเทศไทยซึ่งเป็นการการันตีคุณภาพของครูที่นี่ว่าเป็นครูที่ใส่ใจในเรื่องงานวิชาการจนมีผลงานวิจัยเป็นที่ยอมรับวันนี้ผมเกษียณอายุราชการแล้วนะครับได้รับมอบหมายจาก กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้เป็นที่ปรึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตอนนี้ก็ไปทำงานอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กที่มีอยู่มากมายให้ให้มีคุณภาพดีขึ้นอีกหน้าที่หนึ่งที่ผมตั้งใจไว้ก็คือว่า ผมจะเข้ากลับมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนในฐานะที่เป็นบทบาทอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนได้ยังไง ก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่นายกสมาคมผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี บทบาทหน้าที่นี้ก็คือเราจะ สนับสนุนส่งเสริมโรงเรียนได้อย่างไรเพื่อจะให้โรงเรียนได้ พัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างเฉกเช่นที่ผ่านมา ผมก็คิดว่าวันนี้ผมเต็มร้อย ในการเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนส่งเสริมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี สำหรับท่านผู้ปกครองที่กำลังมองหาโรงเรียนให้ลูกๆหลานๆได้เข้าเรียนในชั้นม หนึ่ง หรือม สี่ นะครับปีนี้ผมคิดว่าถ้าท่านมองโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีไว้ผมคิดว่าท่านมองไม่ผิดหรอกครับในตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาที่ผมบริหารโรงเรียนนี้โรงเรียนเราได้ปูพื้นฐานต่างๆเพื่อจะสร้างนวัตกรให้กับประเทศชาติท่านสามารถประสานงาน ติดต่อเข้ามาขอชมสถานที่จริงพื้นที่จริงเพราะเรามีพื้นที่โรงเรียนถึงสามสิบไร่นะครับซึ่งโรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยหาโรงเรียนที่มีพื้นที่กว้างขนาดนี้ยากมากถ้าจะมาพบผมมาปรึกษาหารืออะไรก็ยินดีนะครับผมทำงานอยู่ที่สำนักงานสมาคมผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าซึ่งอยู่ภายในโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีในฐานะนายกสมาคม ผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีที่ผมได้รับมอบหมายจากองค์คณะมาผมจะทำหน้าที่สนับสนุนเกื้อกูลโรงเรียน ร่วมกับท่านผู้อำนวยการสรายุทธรัตนปัญญาทำโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปผมเนี่ยใช้เวลาสิบปีในการทำโรงเรียนให้มีวันนี้ผมคิดว่าระยะการเจริญเติบโตของโรงเรียนจะสั้นลงวิธีบริหารรูปแบบโรงเรียนแบบเดิมๆ กับนโยบายเดิมๆที่มีอยู่ในโรงเรียนต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เข้ากับกาลเวลาไม่เข้ากับยุคสมัย โลกของอนาคตมันเปลี่ยนไปมากนะครับเรามองว่าโลกของอนาคตเนี่ยเด็กนักเรียนต้องมีทักษะอะไรบ้างที่จะติดตัวไป เด็กนักเรียนจะต้องมีศาสตร์อะไรองค์ความรู้อะไรที่จะติดตัวไปเพื่อจะต่อสู้ กับสังคมในอนาคตได้เพื่อจะให้เป็นเด็กที่มีทักษะชีวิตในอนาคตที่ดีผมคิดว่าผมมั่นใจว่า ผมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีและคณะครูผู้ปกครองจะจับมือกันพาโรงเรียนไปถึงจุดนั้นให้ได้ ขอบคุณมากครับ